สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์นี้เกาเด้อพี่น้องครับนะครับผมมื้อนี้พาหาอยู่หากินนะครับผมเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไป อ่า เลาะ หาเก็บหน่อไม้พี่น้องครับนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราเตรียมถังไปพร้อมสิได้เตรียมถังบ่ลุ้นกันพี่น้องครับไปเดี๋ยวเราเลาะเนี่ยนะครับแถว ข้างบ้านแล้วก็เลาะอ้อมไปหลังบ้านพี่น้องครับไปด้วยกันครับผมไป ไปครับพี่น้องครับนะครับ เดี๋ยวก็ หน้าบ้านก่อนเลยนะครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนมีคน เขาเจ้ามีมาหักไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีอยู่นะครับ อืมนี่นะครับ โอ้ย อ่อนๆ นี่นะครับห้อย ห้อยก็จะหักไป อือ โอ้ยมีเขาเจ้าเลาะเก็บเวลาน้ำ โอ้ยมีหอยเห็ดพร้อม ก็นี่บ่มีนะครับ ไปเลาะมาตั้งปีพี่น้องครับ นี่นะนี่อยู่ โอ้ย โอ้ยอันนี้ โอ้ย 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 นี่ ต้องหาเอาครับบ่ได้ถือเสียมมานะพี่น้อง เนี่ย สี่ ขุนน้ำ ชิบ เนี่ยแขกในหน่อยครับ นะกำลังงามพี่น้อง โอ้ย อีก โอ้กำลังสิขึ้นอีกนะครับ โอ้นี่ทั้งหลังเลย นี่ กำลังสิขึ้นอีกอีกมือสองมือกันนะสิขึ้นอีก นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาเก็บอีก นี่ ฮึบ อืม นี่เป็นนอโจทย์ เดี๋ยวรอตั้งนี้พี่น้อง อันนี้กับ มีคนรอมาให้กันนะครับ ขนาดอยู่แบบอุ้ย นี่นี่นี่มีอยู่ ขนาดแบบอยู่ ข้างเฮือนผมนะครับ มีอยู่มีอยู่ด้านในนะครับ ด้านในเบิ่ง เดี๋ยวทางกัน ตัวนี้ นี่พี่น้อง เดี๋ยวท่านเก็บนะครับเอาไว้ก่อน มีอื่นมาให้นะสิใหญ่ก็ดี ชุบ เพื่อนนี่ยังหน่อย ยังหน่อย บ่ทันเอา บุญนะครับ หลายอยู่พี่น้องครับ เอาท่านเขาเลือกเอา นี่พี่น้อง นี่นี่ อืม นี่นะครับ นี่กำลังเกิดนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกข้างในนะบัด โอ้ นี่นะครับ ปลานี่นะครับพี่น้อง ไป รอต่อครับ นี่นะครับบรรยากาศ นะครับผม ข้างบ้านนะครับ นี่ครับรอรอล้างบ้านนี่นะครับ นี่ อุ้ย นี่ครับกำลังอันนี้เลยครับ นี่อ่ะ อ๋อมีคนหักไป น่าจะหักใหม่ๆนี่นะ อู้ อู้คือเหนียวแท้ โอ้เขาจะหักไปแล้วนี่ครับ โอ้หักไปแล้ว โอ้ เหนียวเลยวะ ว่าได้ตัวนี้ โอ้ก็จะเลาะขางเฮือนเลยตัวนี้ โอ้ เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่ง ก่อนนี่ อันนี้คืออยู่ คืออยู่ข้างเฮือนนี่หลีนะครับ หลังบ้านนี่ดิ ลกไก่นี่นะครับ โอ้แล้วนี่ แล้วนี่ขึ้นอยู่ออกอยู่นะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง อ่าให้มันเป็นก้อนนะครับ เพราะว่ามัน อยู่ไกลเฮือนนะครับพี่น้องครับ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ชุบ หลังบ้านหกนะครับหน้าฝนพี่น้องครับ เบิ่งผลงานพี่น้องครับ โอ้ยนี่ พอได้เจียวนะครับพี่น้อง นี่นะครับพอได้เจียว พอได้เจียวอยู่ต้มเจียว พริกกะปินะครับ นี่ เข้าใจปะ ว่าอยู่ หืม หืม เอาเอา เอา เตอะเตอะ โอ้ยมานี่ ไปละ บรรยากาศฮ้อนหลายพี่น้องครับนะครับ เขาเจ้าหาเบิดแล้วนะครับพอๆกันกัน เจ้าหาเบิดแล้วเฮา หาใกล้ๆบ้านนะครับ มองเขาบ่เขามาหานะมันอยู่ไกลเฮือน ได้พอกินพอแจ่วอยู่พี่น้องครับนะครับ ทำนี่กับพ่อแหละอยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องครับ ฮ้อนหลายกันเลย ลงเล่นน้ำโลด